Hi สวัสดีจ้า พบกับช่อง อ.เอ็ม Makeup วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงินจาก TikTok หรือ YouTube กันนะ จะได้วันละ 24 บาท ดูตามนี้เลย อันนี้ถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร และสิ่งที่เขาบอกตามนี้เลยจ้า อันที่ 2 ก็กดรับงาน วันหนึ่งจะได้แค่ 3 งาน จะเป็นวันละ 24 บาทตามนี้นะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้ล่างวิดีโอเลย ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปตามนี้ค่ะ กดแคปไว้แล้วก็แคป แล้วก็กดส่งงานตรงรูปค่ะ แล้วก็ส่งงาน นี่ตามวิดีโอนะคะ กดสมาชิก แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่ารับงาน แล้วก็กดคำว่ากระโดดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วเราก็แคปจ้า เราแคปเสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่างาน แล้วก็เราก็จะมีตรงนี้ แต่ตรงนี้หนูทำแล้ว หนูทำส่งแล้วของวันนี้ อันนี้ก็เป็นยอดของรอบนี้นะคะ หนูได้ถอนมาแล้ว 500 บาทค่ะ อันนี้คือหนูถอนไปแล้วนะคะ 500 รอบแรกจะได้ 500 รอบที่ 2 จะกดได้ 1,000 นะคะ Hi สวัสดีจ้า พบกับช่อง อ.เอ็ม Makeup วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงินจาก TikTok หรือ YouTube กันนะ จะได้วันละ 24 บาท ดูตามนี้เลย อันนี้ถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร และสิ่งที่เขาบอกตามนี้เลยจ้า อันที่ 2 ก็กดรับงาน วันหนึ่งจะได้แค่ 3 งาน จะเป็นวันละ 24 บาทตามนี้นะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้ล่างวิดีโอเลย ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปตามนี้ค่ะ กดแคปไว้แล้วก็แคป แล้วก็กดส่งงานตรงรูปค่ะ แล้วก็ส่งงาน นี่ตามวิดีโอนะคะ กดสมาชิก แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่ารับงาน แล้วก็กดคำว่ากระโดดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วเราก็แคปจ้า เราแคปเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่างาน แล้วก็ จะมีตรงนี้แต่ตรงนี้หนูทำแล้วหนูทำส่งแล้วของวันนี้ อันนี้ก็เป็นยอดของ รอบนี้นะคะ หนูได้ถอนมาแล้ว500 บาทค่ะ อันนี้คือหนูถอนไปแล้วนะคะ500รอบแรกจะได้500รอบที่2จะกดได้ 1,000 นะคะ Hi สวัสดีจ้าพบกับช่อง อ.เอ็ม Makeup วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงิน จาก TikTok หรือ YouTube กันนะ จะได้วันละ 24 บาท ดูตามนี้เลย อันนี้ถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร และสิ่งที่เขาบอกตามนี้เลยจ้า อันที่2ก็กดรับงาน วันหนึ่งจะได้แค่3งาน จะเป็นวันละ 24 บาทตามนี้นะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้ล่างวิดีโอเลย ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปตามนี้ค่ะ กดแคปไว้แล้วก็แคป แล้วก็กดส่งงานตรงรูปค่ะ แล้วก็ส่งงาน นี่ตามวิดีโอนะคะ กดสมาชิก แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่ารับงาน แล้วก็กดคำว่ากระโดดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วเราก็แคปจ้า เราแคปเสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่างาน แล้วก็ เราก็จะมีตรงนี้ แต่ตรงนี้หนูทำแล้ว หนูทำส่งแล้วของวันนี้ อันนี้ก็เป็นยอดของ รอบนี้นะคะ หนูได้ถอนมาแล้ว500 บาทค่ะ อันนี้คือหนูถอนไปแล้วนะคะ500รอบแรกจะได้500รอบที่2จะกดได้ 1,000 นะคะ Hi สวัสดีจ้าพบกับช่อง อ.เอ็ม Makeup วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงิน จาก TikTok หรือ YouTube กันนะ จะได้วันละ 24 บาท ดูตามนี้เลย อันนี้ถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร และสิ่งที่เขาบอกตามนี้เลยจ้า อันที่2ก็กดรับงาน วันหนึ่งจะได้แค่3งาน จะเป็นวันละ 24 บาทตามนี้นะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้ล่างวิดีโอเลย ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปตามนี้ค่ะ กดแคปไว้แล้วก็แคป แล้วก็กดส่งงานตรงรูปค่ะ แล้วก็ส่งงาน นี่ตามวิดีโอนะคะ กดสมาชิก แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่ารับงาน แล้วก็กดคำว่ากระโดดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไลค์กดติดตาม แล้วเราก็แคปจ้า เราแคปเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่างาน แล้วก็ เราก็จะมีตรงนี้แต่ตรงนี้หนูทำแล้วหนูทำส่งแล้วของวันนี้ อันนี้ก็เป็นยอดของ รอบนี้นะคะ หนูได้ถอนมาแล้ว500 บาทค่ะ อันนี้คือหนูถอนไปแล้วนะคะ500รอบแรกจะได้500รอบที่2จะกดได้1,000นะคะ Hi สวัสดีจ้าพบกับช่อง อ.เอ็ม Makeup วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงิน จาก TikTok หรือ YouTube กันนะ จะได้วันละ24 บาท ดูตามนี้เลย อันนี้ถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร และสิ่งที่เขาบอกตามนี้เลยจ้า อันที่2ก็กดรับงาน วันหนึ่งจะได้แค่3งาน จะเป็นวันละ24 บาทตามนี้นะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้ล่างวิดีโอเลย ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปตามนี้ค่ะ กดแคปไว้แล้วก็แคป แล้วก็กดส่งงานตรงรูปค่ะ แล้วก็ส่งงาน นี่ตามวิดีโอนะคะ กดสมาชิก แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่ารับงาน แล้วก็กดคำว่ากระโดดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไลค์กดติดตาม แล้วเราก็แคปจ้า เราแคปเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่างาน แล้วก็ เราก็จะมีตรงนี้แต่ตรงนี้หนูทำแล้วหนูทำส่งแล้วของวันนี้ อันนี้ก็เป็นยอดของ รอบนี้นะคะ หนูได้ถอนมาแล้ว500 บาทค่ะ อันนี้คือหนูถอนไปแล้วนะคะ500รอบแรกจะได้500รอบที่2จะกดได้1,000นะคะ Hi สวัสดีจ้าพบกับช่อง อ.เอ็ม Makeup วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงิน จาก TikTok หรือ YouTube กันนะ จะได้วันละ24 บาท ดูตามนี้เลย อันนี้ถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร และสิ่งที่เขาบอกตามนี้เลยจ้า อันที่2ก็กดรับงาน วันหนึ่งจะได้แค่3งาน จะเป็นวันละ24 บาทตามนี้นะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้ล่างวิดีโอเลย ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าไปตามนี้ค่ะ กดแคปไว้แล้วก็แคป แล้วก็กดส่งงานตรงรูปค่ะ แล้วก็ส่งงาน นี่ตามวิดีโอนะคะ กดสมาชิก แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่ารับงาน แล้วก็กดคำว่ากระโดดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วเราก็แคปจ้า เราแคปเสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่างาน แล้วก็เราก็จะมีตรงนี้ แต่ตรงนี้หนูทำแล้ว หนูทำส่งแล้วของวันนี้ อันนี้ก็เป็นยอดของรอบนี้นะคะ หนูได้ถอนมาแล้ว 500 บาทค่ะ อันนี้คือหนูถอนไปแล้วนะคะ 500 รอบแรกจะได้ 500 รอบที่ 2 จะกดได้ 1,000 นะคะ